ในด้านมืดของฮินดูเนี่ย เวลาที่เขาจะทำการแช่งเนี่ย คนที่เขา มีบุญคุณเนี่ย สามารถจะแช่งคนที่อกตัญญูได้พ่อแม่พี่น้อง ท่านจะไม่มาสมนาคุณอะไรผมกับอาจารย์หม่อมวันวิภาไม่มีปัญหาครับผมไม่ต้องการอะไรจากท่าน แต่ท่านต้องสนองคุณ แผ่นดินนี้ครับ และโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ไว้วางใจให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีฮะท่านนายก วันที่ท่านถวายสัตย์ปฏิญาณวันที่ท่านแถลงต่อหน้ารัฐสภาท่านเอ่ยอ้าง หลายครั้ง นี่ผมเริ่ม ตีสมบัติสำนวนแบบท่านนะ ท่านใช้จุดอ่อนของสังคมไทยฮะ สังคมไทยที่ดูลิเกละครระเบงมาตลอดทศวรรษ3ทศวรรษคือ30ปี ตั้งแต่มีโทรทัศน์ที่เป็นสีเนี่ย ท่านเลยใช้จุดอ่อนของสังคมไทยที่เราเรียกว่าแม่ยกพ่อยก เพราะเวลาลิเกออกโรงมาทีไรก็ต้องมีพ่อยกแม่ยกมาคล้องพวงมาลัยมาหอมซ้ายมาหอมขวามาหอมหน้าผากมาเจิมกระบาล เพราะท่านใช้จุดอ่อนของสังคมไทยในการหาเสียงใส่ตัวท่าน แต่ผมไม่ใช่พ่อยกแม่ยกท่านนายก ผมเป็นพ่อยกแม่ยกสิริโชค อย่างน้อยๆสิริโชคก็ยังกล้าจะบอกว่าพื้นที่โดยรอบนั้นเป็นของไทยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะละเว้นสิริโชคไว้สักคนหนึ่ง เอาไปดูต่างหน้า เวลาเห็นสิริโชคจะเห็นหน้าท่านนายก ท่านนายกต้องเข้าใจนะครับว่าจุดอ่อนของสังคมไทยเนี่ยเป็นจุดที่ท่านนายกจะต้อง สังวรอยู่เสมอว่าเขารักท่านนายกเพราะเขาศรัทธา ท่านนายกต้องสนองคุณรับใช้เขา ไม่ใช่เป็นนายเขาฮะ พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่เฉพาะที่นี่ฮะ ที่บ้านหรือทั่วประเทศ เขาก็หวงแหนแผ่นดินนี้ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีกระบอกเสียงที่จะพูด พวกเราจึงเป็นเสียงแทนเสียงเหล่านั้น ถ้าผมเป็นท่านนายกนะฮะคนเกลียดท่านขนาดนี้เนี่ย ผมถือว่าผมไม่มั่นคง ทางตัวตนเลยครับ เราเป็นนักการเมืองเนี่ยหมายถึงท่านนะผมไม่ได้เป็นนักการเมืองครับ คนที่เป็นนักการเมืองเนี่ย แม้คนเกลียดคนเดียวก็ต้องรู้สึกครับอย่าว่าได้เกลียดแต่แสนคนเลยครับ เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม คือใครบอกว่าท่านโพเดียมเนี่ยผมก็บางทีผมก็เห็นด้วยนะ ประธานาธิบดีสหรัฐก็ขึ้นโพเดียมฮะที่ทำเนียบขาวบ่อยๆฮะ แต่โพเดียมต้องมีสัจจะฮะ ที่ผมโกรธท่านมากที่สุดนะท่านนายก ท่านไปสัญญากับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวหนองจาน27คนฮะ ท่านไปบอกว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคืนให้เดี๋ยวเรื่องเอาคนจากเขมรกลับมาก่อนปล่อยตัวก่อนแล้วผมจะจัดการที่ดินให้ อีก2 อาทิตย์ต่อมาท่านให้คนไปตามเอาอีก10 คนมาเป็นพยานเท็จบอกว่าพ่อแม่พี่น้อง27คนนั้นไม่ได้มีที่ดินอยู่ในแผ่นดินไทยแต่ที่ดินนั้นเป็นของเขมร ท่านรู้ไหมท่านนายกท่านเคยดูโลโก้ของท่านไหม โลโก้พรรคท่านน่ะ พระแม่ภูมิเดวีจึงจะไม่อยู่กับท่านแล้วไงก็คือพระแม่ธรณีอ่ะ เพราะโลโก้ท่านบอกว่า สัจจะเป็นอมตะวาจา แต่พรรคของท่านตบัดสัตว์อยู่ร่ำไปฮะ พระแม่เกียรติคนที่ไม่รักษาสัจจะท่านนายก ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องรู้สึกตัวบ้าง ท่านปล่อยให้สถานการณ์ของประเทศ ตกอยู่ในอุ้มมือของ มรดกโลกของยูเนสโกซึ่งมันเป็นโลโก้กระจอกกระจอก ท่านก็ไปยกย่องนับถือมันท่านเคยบอกกับพวกเราว่าท่านจะไม่เห็นด้วยกับการไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกชัดเจนครับวาวคิมฮงบอกว่า งานของเรามีความสำคัญมากสำหรับเราทั้งสองประเทศในการที่จะมีเส้นเขตแดนที่ชัดเจนเพื่อแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนและเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์หรือความตึงเครียดตลอดแนวชายแดนระหว่างสองประเทศสำหรับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนทั้งสองฝ่ายต้องแก้ไขอย่างสันติฉันมิตรและอย่างร่วมมือกันโดยหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธหรือกำลังทหารสอดคล้องกับบันทึกความเข้าใจใน MOU 43 ที่ได้มีการรับรองไว้ในระหว่างการประชุมของคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกัมพูชาที่เสียมราชที่อุบลราชธานีเมื่อ 31 พฤษภาคม 46 ก็คือ TOR 46 ข้อความตรงนี้ ถ้าท่านนายกออกมาแถลงยืนยันว่าวาวคิมฮงพูดแล้วนี่ ว่าจะแก้ไขอย่างสันติโดยเฉพาะสำหรับทุกๆเหตุการณ์ แล้วจะไม่ใช้กำลังทหารและทหารติดอาวุธแต่พ่อแม่พี่น้องจำได้ไหม ทั้งคุณพนิษฐ์วิจิตรเศรษฐ์ทั้งคุณแซมดินก็บอกว่าเขาเอาทหารติดอาวุธมาควบคุมตัวของคนเหล่านั้นกลับไปที่พนมเปญจำได้ไหมครับ ผมถึงบอกไงว่า ท่านนายกใจจืดใจดำและอำมหิต เอกสารมันมีอยู่กระทรวงต่างประเทศก็มี ตั้งแต่กสิทธิพิรมเป็นต้นมา ถามว่ารู้ไหมรู้สิมันนั้นจะไปอ่านปะแถลงเหรอวันนั้นน่ะ หรือไม่ก็มันไม่อ่านหนังสือกัน มันเลยพลาด เฮ้ยถ้าเกิดไม่อ่านหนังสือเป็นรัฐมนตรีกับเป็นนายกไม่ได้นะ นี่มันเป็นข้อผูกพันทางกฎหมายระหว่างประเทศนะ ถามว่ากระทรวงการต่างประเทศไปนั่งในที่ประชุม JBC 3 ฉบับที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ย มีการโต้เถียงกันครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งสสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต่างมาบอกว่าเอ๊ะมันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ไหมไอ้ที่3 ฉบับเนี่ยกระทรวงต่างประเทศบอกว่าผมเห็นว่ามันเข้ามาตรา 190 แต่ท่านนายกบอกมันไม่เข้าอ้าวแล้วเข้าสภาทำไมที่วันที่ 25 เนี่ยกระทรวงต่างประเทศเป็นเจ้าของเรื่องบอกว่าเข้า วาวคิมฮงพูดอีกวันที่ 10 ถึง 12 มันพูดนะไม่ใช่เราพูดนะไอเราพูดนี่ยังพอว่าเป็นฝ่ายเราพูดมันอาจจะไม่ยอมรับแต่มันพูดเสือกไม่เอาของมันไปใช้ มันบอกชัดเจนเลยครับว่า ผมขอใช้โอกาสนี้แสดงความขอบคุณอย่างยิ่งต่อเจ้าหน้าที่ของคณะเทคนิคร่วมของทั้งสองประเทศที่ได้ทำงานอย่างหนักในภาคสนามและได้รับผลที่ดีเยี่ยมตามรายงานที่ผมได้รับทั้งสองฝ่ายได้พบหลักเขตแดนเก่าจำนวน50หลักซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องเกี่ยวกับตำแหน่งของหลักเขต33หลักและไม่เห็นพ้องกันจำนวน17หลัก พ่อแม่พี่น้อง17หลักนั่นคืออะไรฮะ23ถึง51ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือบริเวณที่คนไทยทั้ง7คนถูกจับก็คือ46 47 48ครับ มันครอบคลุมที่ยังไม่เห็นพ้องกันครับ เพราะฉะนั้นหลักเขตที่มันยังไม่ชัดเจนนี้มันจึงจะต้องมาใช้การเจรจาอย่างสันติฉันมิตร และอย่าใช้กำลังอาวุธและทหารถูกไหมครับ ก็วาวคิมโฮมันพูดทำไมมึงไม่เอาไปใช้ มันก็น่าโมโหนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ตัวเองจะเอาบันทึกนี้เข้าสภาไม่ใช่เหรอ25เนี้ย ทำไมไม่ดู และผมก็คิดว่าปัจจุบันนี้สสสวส่วนใหญ่ที่จะไปยกมือเนี่ยก็ยังไม่เคยได้อ่านเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมฝากประเด็นที่อาจารย์ประเทศบอกพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัด